Fine, Kyle. I guess it was inevitable. Let this be our final battle.
โคนิจิวะนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาทางด้านคายตอนนี้นะครับที่เพิ่งพ่ายแพ้เอริกมาก็สภาพมอมแมมบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เขาก็ยังฝืนเดินมาถึงร้านอาหารร้านหนึ่งที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะร้างแล้วเพราะว่าคนเอาหัวฝังดินกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าทีวียังเปิดทิ้งไว้อยู่นะครับตอนนี้บินลาเดนกำลังพูดนะครับว่าถ้าลองสังเกตดีๆมุกของ Family Guy แม่งแต่ละมุกไม่ได้มาจากเนื้อเรื่องของมันหรือว่ามาจากพล็อตของมันเลยเป็นเหมือนกับว่าสุ่มๆมานะครับแล้วก็สุดท้ายบินลาเดนก็บอกว่ามุกของ Family Guy แม่งโคตรเกย์เลยว่ะไม่รู้ว่าทีมงาน Family Guy ไปทำอะไรให้ทีมงาน South Park หรือเปล่านะครับทีมงาน South Park ถึงหมั่นไส้หมั่นหน้าขนาดนี้แต่ในจังหวะที่คายคิดว่าไม่มีใครอยู่นะครับก็มีคุณลุงคนหนึ่งถือลูกซองมาจ่อหน้าคายซะงั้นครับมาทางด้านเอริกบ้างนะครับที่ตอนนี้เดินทางมาถึงสตูดิโอ Fox เรียบร้อยแล้วพอเอริกเดินเข้ามาในบริษัทนะครับพนักงานต้อนรับก็ถามว่ามาทำไมหนูเอริกก็บอกว่าเขาต้องการคุยกับประธานบริษัทเกี่ยวกับการออกอากาศของ Family Guy นะครับพนักงานต้อนรับก็บอกว่าอ๋อโอเคแต่ว่าเธอต้องไปต่อคิวนะเพราะว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็มาติดต่อขอยกเลิกให้ฉาย Family Guy เหมือนกันเอริกก็เดินไปหาเด็กคนนั้นแบบช้าๆนะครับแล้วก็บอกว่าเพื่อนฉันขอไปก่อนได้ไหมเด็กคนนั้นก็ตอบกลับว่ามาแดกกางเกงกูสิเด็กที่มาก่อนเอริกก็เป็นเด็กเปรตในตำนานเหมือนกันนะครับเด็กคนนั้นก็คือบาร์ตซิมสันนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันนะครับว่า2คนนี้ใครเปรตมากกว่ากันแต่ความพยายามขอรัดคิวของเอริกยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเอริกได้คุยกับบาร์ตตรงๆนะครับถามว่านายไม่ชอบ Family Guy เหมือนกันเหรอบาร์ตก็บอกนะครับว่ากูเกลียด Family Guy เอริกก็ได้ตอบกลับนะครับว่าแผนของนายคืออะไรเดินไปหาท่านประธานแล้วบอกว่าขอยกเลิกฉาย Family Guy เหรอบาร์ตก็บอกว่ามันจะไม่สวยงามแบบนั้นแน่นอนเอริกก็ได้เล่าแผนวิธีการของเขานะครับก็คือการใช้ความกลัวแล้วก็เอาเรื่องของมูฮัมหมัดมาใช้นะครับบาร์ตก็ชมเอริกว่าเจ๋งว่ะเพื่อนและบาร์ตก็บอกว่าเขาจะทำตามแผนของเอริกเองนะครับแต่ว่าเอริกก็ตอบกลับนะครับว่าบาร์ตยังเลวไม่พอยังเปรตไม่พอนะครับเรื่องนี้มันอีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งเลยปล่อยเขาจัดการเองดีกว่าบาร์ตก็ตอบกลับนะครับว่ากูอะโคตรเด็กเปรตเลยนะเว้ยเอริกก็ถามกลับเลยนะครับบอกว่าจริงเหรอแล้วเรื่องเปรตที่สุดตั้งแต่ที่มึงเคยทำมาแล้วเรื่องอะไรบาร์ตก็บอกว่าเขาเคยตัดหัวรูปปั้นนะครับเอริกก็บอกว่าโอ้ hardcore จังเว้ย hardcore ก็ถึงตาเอริกเล่าวีรกรรมของเขานะครับดูว่าใครจะ hardcore กว่ากันนะครับส่วนเรื่องที่เอริกเลือกนะครับเอริกเล่าไว้ว่ามีเด็กคนนึงนะครับที่เขาไม่ชอบขี้หน้าเขาเลยจับพ่อแม่มันมาทำเป็นชิลลี่ให้มันกินแม่งเลยพอบาร์ตได้ยินนี่บาร์ตถึงกับช็อกเลยนะครับพอบาร์ตได้ยินสิ่งที่เอริกเล่าบาร์ตก็ยอมให้เอริกลัดคิวแล้วก็สเก็ตออกมาข้างนอกนะครับแล้วก่อนออกมาบาร์ตก็พูดว่ามึงทำได้แน่นอนเพื่อนมึงทำได้คือถ้าจะให้เทียบว่าใครเปรตมากกว่ากันนะครับเอริกน่าจะชนะขาดลอยนะครับบาร์ตนี่ถ้ามาอยู่ในเมือง South Park นี่อาจจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยเลวร้ายมากเท่าไหร่นะครับมาทางด้านคายตอนนี้นะครับปรากฏว่าลุงที่เอาลูกซองชี้หน้าก็เป็นแฟนคลับ Family Guy เหมือนกันก็เลยตัดสินใจช่วยคายขับรถพาคายมาส่งที่ Fox นะครับคายก็ไม่รอช้านะครับรีบเข้าไปหาประธานบริษัทแต่ว่า คายดันไปเจอบาสนะครับเขียนกำแพงอยู่นะครับบอกว่ากูเกลียด Family Guy คายก็เลยหยุดถามทางบาสนะครับแล้วก็ได้เล่าว่ามีเพื่อนอ้วนๆของเขาคนนึงกำลังจะมาหยุดแม่ Family Guy ออกฉายไม่รู้นะครับว่าคายจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้บาสฟังทำไมนะครับพอบาสได้ยินว่าคายจะมาหยุดแผนของเอริกบาสก็ชี้ให้คายเข้าไปที่ห้องเก็บของคายก็เชื่อนะครับว่านี่เป็นห้องประธานพอคายเดินเข้าไปคายก็บอกแล้วนะครับว่ามันรู้สึกแปลกๆแต่ไม่ทันตั้งตัวก็บาสเอาสเก็ตบอร์ดฟาดหัวคายแม่งเลยครับเล่นทำเอาคายหัวแตกหน้าขมำลงกับพื้นสลบคาที่นะครับมาทางด้านเอริกที่ตอนนี้กำลังแสดงละครต่อหน้าท่านประธานนะครับเอริกก็ได้เล่าว่าเขาเป็นเด็กที่มาจากเดนมาร์กแต่ตอนนี้ครอบครัวเขาตายไปหมดแล้วเพราะว่าหลังจากที่ Family Guy ออกฉายผู้ก่อการร้ายก็ทิ้งระเบิดใส่บ้านเขาทำให้เขาเหลือตัวคนเดียวพอท่านประธานกับทีมงานได้ยินก็รู้สึกสงสารนะครับท่านประธานก็เลยบอกว่าให้เอริกไปคุยกับคนเขียนบทเองเลยแล้วกันเรื่องนี้พอถึงห้องนักเขียนบทปรากฏว่านักเขียนบทเป็นพยูนเฉยครับคือถ้าทีมงาน Family Guy มาเห็นนี่จะไม่โมโหกันบ้างหรอครับหลังจากนั้นพนักงานก็เล่าวิธีการทำงานคิดมุกของ Family Guy นะครับก็คือจะเอาลูกบอลที่ใส่ไอเดียไว้นะครับก็ในลูกบอลก็จะมีคำ keyword ต่างๆนะครับทั้งชื่อประเทศทั้งเชื้อสายทั้งอาหารทั้งดารานะครับพอพยูนเลือก keyword ที่ตัวเองชอบก็จะเอาไปใส่ในรูนะครับพอใส่ในรูนี้แล้วก็เอามาเรียงเรียงกันก็จะได้เป็นมุกที่จะเอามาใช้ใน Family Guy นะคือแม่งโคตรดูถูกกันเลยนะครับมันก็แอบจริงๆอยู่นิดๆนะครับเพราะว่า Family Guy วิธีเล่นมุกมันก็ประมาณแบบนี้จริงๆนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของ Family Guy นะครับ Family Guy บางตอนบางซีซั่นก็มีมุกดีๆเยอะเหมือนกันนะครับโอเคครับกลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับหลังจากนั้นพนักงานก็ได้บอกเอริกนะครับว่าถ้าเราเอาลูกบอล keyword ขึ้นมาสักลูกหนึ่งพยูนจะหยุดทำงานไม่ขยับไปไหนเลยหลังจากนั้นเอริกก็คุยกับพยูนแล้วก็เล่าเรื่องแต่งที่เขาบอกว่าเขามาจากเดนมาร์กนะครับแต่ว่าพนักงานก็ได้บอกนะครับว่าเรื่องก่อการร้ายต่างๆไม่สามารถเอามาใช้ขู่พยูนได้นะครับเพราะว่าพยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่ได้รับการคุกคามจากการก่อการร้ายนะครับดูเหมือนแผนแต่งเรื่องของเอริกจะใช้ไม่ได้ผลกับพยูนนะครับตัดมาทางด้านคายนะครับพอคายลืมตาขึ้นคายเห็นเอริกคายก็ด่าเอริกก่อนเลยนะครับว่าไอสารเลวแล้วเอริกก็บอกนะครับว่ามึงพลาดแล้วที่มึงไม่ได้คิดว่ามีคนเกลียด Family Guy เหมือนกับกูคายก็ตอบกลับนะครับต่อให้มึงไม่ชอบมึงก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจยกเลิกโชว์เขานะเว้ยบาสก็ด่าคายนะครับบอกว่ามึงหุบปากไปได้แล้วแล้วเอริกก็บอกนะครับว่าเขามีแผน2แล้วตอนนี้เพราะว่าเขารู้วิธีทำให้พยูนหยุดทำงานแล้วนะครับคายก็ยิ่งโมโหนะครับคายก็บอกว่ามึงปล่อยกูออกไปจากเชือกนี่เดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยเอริกก็บอกว่าโมโหแบบนี้แหละดีแล้วนี่สินี่คือการพัฒนาทางอารมณ์ของตัวละครที่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่แบบ Family Guy คือ Family Guy บางทีอารมณ์ทางด้านตัวละครมันก็เพี้ยนๆเหมือนกันนะครับบางทีพ่อฆ่าลูกบ้างบางทีลูกก็ฆ่าพ่อกลับบางทีลูกกลับมาบ้านพ่อพูดไม่เข้าหูฆ่าพ่อทิ้งซะงั้นมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับตอนนี้อยู่ๆพยูนก็หยุดทำงานนะครับเป็นฝีมือของใครทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับหลังจากนั้นเอริกก็เป่าหูท่านประธานนะครับบอกว่าไม่ต้องเอาตอนนี้ฉายหรอกคนที่ตัดสินใจไม่ใช่พยูนแต่เป็นคุณต่างหากใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของบริษัทสุดท้ายประธานก็เห็นด้วยกับเอริกนะครับหลังจากนั้นเอริกก็เดินออกมาจากตึกนะครับแต่ว่าคายแม่งมาดักหน้าตึกเลยนะครับเอริกก็ถามนะครับว่าใครปล่อยมึงออกมาวะคายก็บอกว่าเขาพูดสุนทรพจน์จนบาสยอมปล่อยเขาออกมานะครับเอริกก็ได้ด่าคายว่าสุนทรพจน์เกย์ๆของมึงอีกแล้วเหรอวะคายก็บอกว่าเขาจะไปบอกความจริงให้ท่านประธานรู้นะครับเอริกก็บอกว่ากูไม่มีทางปล่อยมึงหรอกคายก็บอกว่าถ้ามึงขวางกูกูจะกระทืบมึงให้เละเลยเอริกก็เลยถอดถุงมือแล้วก็บอกว่าคงไม่มีทางเลือกแล้วคงต้องให้ศึกครั้งนี้เป็นศึกตัดสินของพวกเราสองคนแล้วล่ะคายก็ถอดถุงมือพร้อมนะครับหลังจากนั้นทั้งสองคนก็พุ่งเข้าหาใส่กันแบบไม่ยั้งนะครับเปิดมาเหมือนว่าคายจะได้เปรียบนะครับทำให้เอริกต้องถอยตัวถอยร่อนไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ถอยเอริกก็บอกให้คายยอมแพ้นะครับคายก็บอกให้เอริกยอมแพ้เหมือนกันพอเอริกเห็นว่าตัวเองจะชนกำแพงแล้วนะครับก็จับคายเหวี่ยงชนกำแพงแม่งเลยครับคายก็จับเอริกเหวี่ยงกลับแต่สุดท้ายเอริกก็จับคายเหวี่ยงเข้ากระจกแม่งเลยครับพอกระจกแตกเหมือนว่าคายจะตั้งหลักได้ก่อนนะครับคายก็สวนเอริกรัวๆนะครับแล้วเอริกก็บอกว่าขอเวลานอกนะครับคายก็ยอมหยุดให้นะครับแล้วเอริกก็ฉวยโอกาสชกหน้าคายนะครับบอกว่าเวลาเดินต่อแล้วแต่ดูเหมือนจะยิ่งทำให้คายโมโหนะครับคายก็ใส่เอริกรัวๆเลยนะครับเอริกที่เห็นว่าตัวเองเริ่มเสียเปรียบก็ขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คายบอกไม่มีแล้วเว้ยแล้วก็พื้นหลังตอนนี้ก็เป็นสตูดิโอ King of Hill นะครับก็เป็นซิทคอมเรื่องแรกที่ผมดูเลยนะครับคายก็ยังใส่เอริกรัวๆดันจนเอริกออกมานอกสตูดิโอนะครับเอริกที่เริ่มดูเสียเปรียบนะครับก็บอกคายว่าอย่าต่อยลูกลังเว้ยอย่าต่อยลูกลังระหว่างนั้นก็เหมือนว่าคายจะพักหายใจแป๊บนึงนะครับเอริกก็สวนก่อนเลยครับคราวนี้เหมือนว่าเอริกจะดันคายได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าคายจะตั้งสติได้ดีกว่านะครับคายได้รัดคอเอริกเอาไว้นะครับแล้วก็ได้ต่อยไปที่ลำตัวเอริก 2-3 หมัดนะครับเอริกก็บอกให้ปล่อยกูเว้ยปล่อยกูเว้ยทั้งคายทั้งเอริกนะครับเหมือนว่าจะพักหายใจนะครับคือต่อยกันเหมือนเด็กต่อยกันจริงเลยนะครับหลังจากนั้นคายก็ปล่อยเอริกนะครับแล้วก็เริ่มสวนกันต่อนะครับแต่พอเริ่มสวนยก2กันนะครับเอริกก็บอกว่าขอยอมแพ้นะครับพอคายได้ยินคายก็หยุดนะครับเอริกก็บอกว่ามึงชนะแล้วเว้ยระหว่างที่พักหายใจนะครับเอริกก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับฉวยโอกาสเตะไปที่ลูกลังของคายอย่างเต็มแรงนะครับเล่นทำเอาคายยืนไม่ขึ้นเลยนะครับเอริกก็ได้บอกว่าตอนนี้เขาขอยอมแพ้เมื่อกี้เขาไขว้นิ้วเอาไว้นะครับซึ่งกวนตีนมากครับเอริกที่คิดว่าตัวเองชนะแล้วนะครับอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับบาร์ตซิมสันนะครับเอาสเก็ตบอร์ดฟาดหัวเอริกเอริกถึงกับตาเหลล้มขมับสลบคาที่นะครับหลังจากนั้นคายก็ไปพูดสุนทรพจน์ให้ประธานเปลี่ยนใจนะครับแต่ดูเหมือนเอริกยังไม่สิ้นทีนะครับเอริกยังถือปืนมาขู่นะครับแต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายท่านประธานก็ตัดสินใจเชื่อใจคายมากกว่านะครับเอริกก็กดลั่นไกปืนนะครับแต่ว่าปืนไม่มีลูกหรือว่าปืนปลอมไม่รู้นะครับสุดท้าย Family Guy ก็ได้ฉายแบบไม่เซ็นเซอร์นะครับพอผู้ก่อการร้ายเห็นว่า Family Guy ยังฉายตามปกติก็ตอบโต้กลับนะครับแต่ตอบโต้ด้วยการ์ตูนนะครับส่วนเนื้อหาในการ์ตูนของฝั่งผู้ก่อการร้ายนะครับก็เป็นจอร์จบุชแล้วก็ดาราหลายคนนะครับแล้วก็พระเยซูนะครับมาขี้ใส่กันเองขี้ใส่กันไปใส่กันมานะครับแล้วสุดท้ายก็ขี้ใส่ธงชาติสหรัฐนะครับแล้วก็ขึ้นจบนะครับผู้ก่อการร้ายก็ได้บอกว่านี่สิสนุกกว่า Family Guy อีกแล้วก็จบแล้วนะครับเนื้อหาในตอนนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับมันสมควรถูกแบนไหมครับคือทีมงาน South Park ล้อว่าขนาดการ์ตูนแค่ขี้ใส่กันอย่างเดียวยังสนุกกว่า Family Guy นะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาในตอนนี้ก็คอมเมนต์กันข้างล่างนะครับก็ไปเข้าช่วง fan art กันนะครับก็มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับคุณอยากกระโดดถีบหน้าแฟนเธอก็คราวนี้มาเป็นรูปผมไขว้นิ้วเหมือนเอริกเมื่อกี้ไหมครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับก็ไปที่คนต่อไปเลยนะครับคุณเนโคเกมคอสเพย์นะครับก็เป็นภาพผมยืนคู่กับคุณเนโคคอสเพย์นะครับก็น่าจะขู่เอริกอยู่นะครับก็สวยดีนะครับภาพนี้ก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมาก็คือคุณเรนคุงนะครับก็เป็นภาพผมกำลังยืนกอดคอกับเคนนี่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขกันทั้งสองคนนะครับก็ถือว่าน่ารักดีครับภาพนี้ก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณอาเทอร์เนตี้นะครับก็มาเป็นภาพจากตัวละครวันพีซนะครับน่าจะเป็นซาโบนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมาก็คือคุณอายามิโลลี่ป๊อปนะครับก็เป็นภาพตอนผมอยู่วงฟิงเกอร์แบงนะครับก็เนื้อหาในตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับที่มีความกวนตีนระดับหนึ่งเลยก็ถือว่าภาพนี้ก็สวยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณ JMP Channel นะครับก็เป็นภาพผมในลายเส้นของคุณ JMP นะครับก็มันทำให้ผมนึกถึงตัวละคร จากการ์ตูนเรื่องไหนแล้วนะผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ไปที่คนต่อไปเลยนะครับ คนต่อมาก็คือคุณอันเดอะแคทไทยนะครับ ก็มาเป็นรูปหมาหรือว่าแมวผสมกันน่าจะคอมโบผสมกันนะครับ ก็ถือว่าแปลกดีนะครับ ภาพนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ คนต่อมาก็คือคุณเทนนายทีวีนะครับ ก็เป็นภาพผมยืนอยู่ท่ามกลางไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็มีคุณเทนอยู่ด้วย แล้วก็เหมือนว่าจะมีไอ้ขอมดำดินหรือว่าเงาะป่ามาบอกว่าฆ่ามันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ครบทุกคนแล้วนะครับ ของคนที่ส่งมาภายในวันที่ 21 นะครับ ส่วนใครอยากส่งก็ส่งมาได้นะครับ ส่งทางอีเมลกับทางข้อความในเพจนะครับ ก็ผมจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายนะครับ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.